ค่ะ แตงโมก็สวัสดี เอฟ ซี สายบุญปู่ตาปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ ค่ะ กะมื้อนี้ค่ะ หลังจากที่ค่ะ ได้ทำคลิปช่วงเช้าไปแล้วเราก็มาตามต่อช่วงบ่ายเนาะค่ะช่วงบ่ายๆค่ะเราก็มาติดตามปู่เราค่ะว่าแนวทางอาหารกลางวันหรือแนวทางหวยรัฐบาลของปู่ตาสิให้แนวทางกับลูกกับหลานค่ะ ให้ตัวใดปู่ให้ละไป ปู่ปล่อยละไปเราก็จั่งไปติดตามปู่เนาะค่ะก็ เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะก็สายบุญที่ร่วมบุญมาเนาะค่ะ ค่ะแตงโมก็สิทยอยเอาคืนให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะใจเย็นๆเนาะค่ะเพราะว่าสายบุญปู่เฮามันหลายค่ะค่ะสำหรับรายชื่อรายเสียงเนาะค่ะบางคนก็ได้ยิน บางคนก็บ่ได้ยิน เพราะว่าปู่ก็อาจจะอ่าน อีกบางอันปู่ก็อาจจะบ่อ่านเนาะค่ะก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเฮาหลายๆเนาะค่ะที่บ่ได้ยินชื่อยินเสียง แต่ว่าทางทีมงานที่ร่วมบุญมาทีมงานก็เอาขึ้นให้สุผู้สุคนเนาะค่ะสำหรับทักแชท add ไลน์มาก็ทยอยอ่านเนาะค่ะก็จั่งใดบ่เป็นการเสียเวลาเราไปติดตามปู่ตาพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
ครับ
ออกมาทีนึงเนี่ย
บี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ
ครับ
ค่ะเหลืออีกสามมื้อสี่มื้อเนาะค่ะก็ฮอดวันที่ ยี่สิบหก เนาะค่ะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะมาเบิ่งวงดนตรีมาเบิ่งหมอร้องหมอลำนะคะฉลองให้ปู่เพราะว่าได้บาป่วยนะคะหรือว่าได้เว้าไว้ปู่ก็บ่ยอมแม่ครูก็ได้จัดให้เนาะค่ะก็มีวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์หอมหวนเทพรุ่งเรืองปะทะสาธิตทองจันทร์พร้อมกับคุณแม่ทองแปนเนาะค่ะพันบุภาทองแปนพันพันบุภานะคะไอ้ว่าประมาณเริ่มตั้งแต่ทุ่มนึงเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ยามมื้อแลงมานอนพี่ก็ได้ผู้ใดอยู่ไกล
จองมาเลย
<laughs> ค่ะก็สิฮอดประมาณตีสามเนาะค่ะลำก็สิตีสามตีสี่ค่ะมาเบิ่งนำกันพร้อมกับไอ้นี่สาธิตทองจันทร์เนาะค่ะมาประจำเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกศิษย์ลูกหาปู่เพิ่นมาหาปู่เพิ่นก็โชคหมานกิจการงานเพิ่นก็ดีขึ้นเนาะค่ะพร้อมทั้งได้โชคได้ลาภไปนำค่ะถึงว่าบ่หลายแต่ก็ได้เรื่อยๆเนาะค่ะอันนี้ก็คือ เอฟ ซี หลายผู้หลายคนร่วมบุญมาเนาะค่ะอันนี้คือคุณสุขใจภูผาลมเนาะค่ะร่วมทำบุญนำเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นโปรยทานเนาะค่ะสาธุค่ะ
ครับ สาธุสาธุ
แล้วก็พร้อมกับกนกวรรณช่วยชาติร่วมบุญนำคือกันเนาะค่ะอันนี้คือใบเป็นใบสีอันนี้เอาโปรยทาน
โอ้ท่าน
อันนี้คือคุณมณีรัตน์นะคะมณีรัตน์หาหาฤทธิ์บ่วันหาฤทธิ์กับศักดาทิพย์สุดเนาะค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาศักดาทิพย์สุดมณีรัตน์เนาะค่ะหาฤทธิ์แล้วก็พร้อมทั้งอันนี้ผู้ผู้เดียวกันตอนนี้เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะผู้เดียวกัน
ถ้าเพิ่นร่วมบุญมาเนี่ยนะคะเป็นโปรยทานสวยงามเนาะค่ะเนี่ยเวลามีกิจการงานหรือว่ากิจกรรมหยังแม่ครูก็สิได้มา วาดโปรยทานก็ถือว่าได้บุญได้กุศลนำกันอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันนะคะได้บุญได้กุศลก็สิเอาไปว่านมือมือเพิ่นบวชนำเฮาแห่กองยาวแล้วเฮาสิว่านพร้อมเนาะว่านโปรยทานค่ะเอาได้บุญหลายๆเด้อค่ะเด้อ
แห่ แห่อ้อมโบสถ์แล้วก็
อืม
หว่านไปนำ
ได้บุญได้กุศลไปนำกันค่ะมื้อนี้ก็หลายผู้หลายคนเพิ่นร่วมบุญมานะคะมาจากต่างจังหวัดจังหวัดอุบลก็มีนะคะแล้วก็หลาย
ครับผม
แล้วค่ะหลายบ้านร้อยเอ็ดชัยภูมิมื้อเช้ามาแต่เช้าเนาะค่ะแขกเพิ่นมาค่ะเทิงบ้านทางไกลเฮากับของคุณแม่จอยเนาะค่ะของแม่ชมบางอ่อนแม่อ่อนอุมานะคะเพิ่นอยู่แถวทางบ้านดอนหาดนายานแม่นบ่
ครับผม
นี่ล่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมานะคะเพิ่นก็เฮ็ดเป็นต้นหรือว่าเป็นนกยูงมาถวายเพิ่นได้เข้าบนล่างคนจากอุบลราชธานีเพิ่นติดตามปู่มาตลอดนะคะติดตามคลิปตลอดเพิ่นเคยมาเทื่อนึงนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็บ่ได้มาบัดนี้เพิ่นก็ได้อธิษฐานเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นได้โชคใหญ่เนาะค่ะได้เข้าทางบนล่างเพิ่นก็ก็เลยได้ว่าอธิษฐานแล้วก็เลยได้มานะคะเฮ็ดเป็นต้นนกยูงเนาะค่ะมาถวายปู่แม่ครูก็สิสะสมร่วมบุญไปนำกันเนาะค่ะอันนี้เพิ่นผ่านมาทางช่องช่อง <laughs> เริ่มอีกแล้วเด้อทางช่องทางช่องยิ้ม <laughs> คุณสวัยพงษ์รักนะคะพร้อมครอบครัวถวายปู่เฮ็ดเป็นต้นให้เด้อว่าซั่นว่าเนาะห้าพันบาทแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยค่ะเดี๋ยวแม่ครูจัดการให้เนาะค่ะเนาะหาได้บุญนำกัน
ครับผม ครับผมสาธุสาธุครับ
ยิ้มสองร้อยนะคะ ให้แม่ครูสองร้อยนะคะสาธุสุขมาลำด้วยค่ะอันนี้นายนายปณพลจืนเจียนะคะจืนเจียนะคะพร้อมสมพรจืนเจียพร้อมบุตรธิดานะคะรวมบุญมาถวายปู่หนึ่งพันบาทให้นางน้อยสามร้อยแตงโมสองร้อยนะคะนางน้อยสามร้อยนี่ให้แตงโมสองค่ะสาธุเนาะค่ะผ่านมาทางช่องแตงโมเนาะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะหลายผู้หลายคนมื้อนี้ปู่เว้าหมดมือหมดเว้น <laughs> ค่ะอันนี้นางเกศสมุทรเนาะค่ะเกศสมุทรพ้นเยี่ยมนะคะถวายปู่ห้าร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยนะคะ วันหนึ่งร้อย
ขอบคุณค่ะ
นาน้อยหนึ่งร้อยค่ะ ค่ะหลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมาแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณขออนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันกับเพิ่นเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาสิเป็นผ้าไตรหรือว่าบาตรนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเป็นของใช้ของสอยของพระเนาะค่ะแล้วก็เฮาก็ร่วมกันสร้างมาขอบุญอานิสงส์ส่วนนี้จง ตกไปสู่ที่ เอฟ ซี สายบุญได้ร่วมมาขอให้เพิ่นมีความสุขหลายๆนะคะโรคภัยไข้เจ็บให้ปราศจากออกไปนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสาธุค่ะโชคหมานร่ำรวยไปนำกันเนาะค่ะเพราะว่าห่างเทื่อแม่ครูก็บ่ทันได้อ่านรายชื่อเนาะค่ะ
สาธุสาธุครับ ครับผม
ก็หลายอยู่ใน ไลน์ ก็มีมาเรื่อยค่ะแม่ครูก็ คอยทยอยเนาะค่ะทยอยเอาขึ้นให้ปู่แล้วก็บอกกล่าวให้ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมาสิประสงค์ออกนามหรือว่าบ่ประสงค์ออกนาม ก็ให้เพิ่นได้รับเนาะค่ะให้เพิ่นเบิกบุญได้สู่ผู้สู่คนค่ะการทำบุญนี่แหละเพิ่นก็ว่าเกิดจากจิตจากใจที่อีพ่ออีแม่เฮาร่วมบุญมาก็คือเพิ่นเห็นเนาะค่ะเพิ่นเห็นในการกระทำที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างแล้วก็ เพิ่นดีใจเพิ่นพอใจเพิ่นปลดเปลื้องหนี้สินได้ ให้ว่าคือแม่ครูให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางปู่ก็ให้เป็นแนวทางคือกันค่ะให้เป็นแนวทางลูกหลานให้ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเอาตัวใดไปจั่งใดจั่งซี้นะค่ะ
ครับผม
เวลาปู่บอกแม่ครูก็ได้มาบอกต่อเนาะค่ะมาบอกต่อ เอฟ ซี ก็ อธิษฐานก็ได้ร่วมกันมาจนเท่าคุมื้อนี้เนาะค่ะได้เฮ็ดได้สร้างมาตลอดแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานสำหรับบอกบุญไว้วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานนะคะให้มาลงทานก็ได้เนาะค่ะเฮ็ดได้คือกันอยากมาร่วมบุญตอนเช้าก็มีการรำถวายที่หอปู่ช่วงแลงจั่งแม่นสิแม่นหมอลำวงดนตรีเนาะค่ะชุดใหญ่ เนาะค่ะมาแล้วก็วันที่ห้าบอกบุญไว้วันที่ห้า ห้ามีนานะคะห้ามีนาอยู่อำเภอเพ็ญนะคะวัดโพ วัดโพชัยบ้านเตาไหนะคะเด้อพบพ้อกับไอ้นิสาธิตทองจันทร์กับแม่ครูค่ะเป็นวงดนตรีเนาะค่ะไปซอยบุญปู่ค่ะไปซอยงานปู่ เดี๋ยวจังเว้าเนาะวันที่ยี่สิบหกมันยาวอยู่
ค่ะเอา
ครับผม
ค่ะวันที่
ยี่สิบหกจ่อๆนี่ล่ะค่ะ
เออส่วนว่าวันที่เก้าอีกกับงานเนาะค่ะงานบวชอีก อ่ะลองติดตามปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ ไปออกกันถ้าเราเห็นดี สองสองอีกเลย
โอ้ย
มีแต่สองสองแค่นั้น
สองสองซื้อจังว่า เปิดกล้อง
เออวะอืมก็ถูกกันอืม เนื้อมงปู่ตาปู่คือปะขาวปู่พุ่มปู่ปะกุมเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าป่าเจ้าช่องสักการะบูชาคือไผ่คือว่าทุกพระองค์วันนี้เป็นวันที่สองของวันที่เป่าเป็นงั้นคือมือเลือกเป่ามันเป็นสองของมันเลือกเป่าก็บอกคือเออ แต่ว่าขั้นมันเป็นสามสามกระเป๋าก็กันเด้อ บ่มือได้ของของก็คือ
สามสาม สามสามกระเป๋าที่ปู
สามสามกระเป๋าได้ชื่อชื่ออย่างนั้นเป่าเลยลืม
ครับปู
เออเหลือคือหยังอือพอเหลือคือหยังอือเป่าแต่เหลือเก๊กเก๊กบาทลืม
ครับปู
แล้วลืมแล้วลืมแล้วเออ
ครับปู
เก๊กเก๊กแล้วลืมแล้วเออ
ครับปู
แต่ว่ามันบ่ออกมันเก๊กเก๊กลืม คำว่าออกเก๊กเก๊กบ่เป็นหยังคำว่าบ่ออกเก๊กเก๊กมันเก๊กมันเก๊กลืม
แม่นจ้ะปู่
ครับปู
เออเพราะฉะนั้นลูกหลานจงพิจารณาเบิ่งเด้อลูกเด้อการชื่อหวยรวยหรือรวยเบอร์การด้วยบุญ เออด้วยบุญถึงท่านไผมันนั่นละเออจังได้บ่แม่นว่าถึงเขาได้แต่ทะเยอทะยาน เออโดดทักต่อทวนหุ่นเดียวหาลังคนอืม เงื่อนแทงหน่อยไปคือน้ำเพิ่นแล้วบ่ออกทำอือพอว่าค่ะ จ้างมันกลับมันมือภูเขาจ้างมันบ่ได้น้ำบานน้ำเมืองว่ากันว่าเนาะ ผู้ลังคนก็จมมา ผู้ลังคนเขาคือดื้อทำดื้อเรื่อง
ครับปู
เขาก็คือว่าคือหรอกแต่ว่าเขาก็ว่าเขาท้าท่าหรือ คือพอเอออย่างเรื่องป่างั้งผู้ขาคือหรือคือเบื่อว่าเป็นผู้จักป่างั้ง อยากกินอยากท่านผู้ขาก็คือกบลูกพกลูกหอผู้ขาถวายหรอกเออมันว่าคือเรื่องคือเบื่อผู้ขาก็คือคือเก้าว่าการวางคือว่าเรื่อง
ครับปู
เออผู้เฒ่าผู้แก่ว่าท่านเฒ่าแต่แก่เขาก็คือคือกัน งานจากน้ำพักน้ำแรงผู้ขาเออพอเออไปทำงานก่อสร้างมา เออได้เงินได้ข้ามเห็นมาคู่พาคือผ้าขาง ผู้ขาก็จะคือน้ำเพิงไว้ค่ะ ถ้านำมาคู่ไปคือบาทข้าวบาทนี่แหละ เออจากน้ำพักน้ำแรงขั้นเสียบ่ออกบ่ได้พอเออคือบางค่าหาบาลือ เพิ่งกระโชกกับมาเพิ่งกระรำกระรวยกระตามเพิ่งถอกรู้คือบุญถึงท่านผู้ขาท่านมาก็คือขั้นบ่เฮ็ดงานกับบ่ได้เงินผู้ขากับมือใจก็คือคือการว่ากันยืม
ครับปู
เออมาเป็นการการเฮ็ดการเฮ็ดงานบวมบุญมากก็ได้คือเก่าบ่แม่นว่าถือเรื่องก็คือเฮ็ดบุญเด้อ บ่ถือเรื่องก็เฮ็ดบุญได้เนาะเนาะ
ครับปู
เออบ่ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาจากทางการเสี่ยงโชคก็ได้โชคได้ลาภ ในการทำมาหากินมันเป็นไปอย่างเงี้ยลูกหลานมันด้วยจิตด้วยใจอยากน้อมคือ อยากน้อมจิตน้อมใจอยากเฮ็ดแต่เงินเสียงอีพอว่าเลย
มีความทุกข์ ผู้ขาว่ามือเงินมีพอเออมือนั่นอธิษฐานไปว่าทางเบานะ อธิษฐานไปให้ผู้ขา มือเงินตะก่อนแล้วพอเด้อพอเดี๋ยวไปโป๊เปลืองอยู่คือเพื่อนอะไรอื้อหรือว่าค่ะ เออได้อื้อหรือบาทหนึ่งผู้ขาเขาโอ้ยบ่ต่างน้ำอือพอเลยนะ มือถึงกับโป๊เปลืองนะเวิร์ดว่ากันได้รู้แต่คือน้ำอือพอเลยล่ะผู้ใดคือว่าจังไรเขามองบ่ถือกระตามเขาคู่มือคู่เว้นหนึ่งมือตื่นมือมือกันนอนอือพอเธอถ่ายเปิดขึ้นเปิดห้อนผัว่าได้เริ่ม
ครับปู่
ผู้รักคนผัดอากาศตันสู้มาเริ่ม
ครับปู่
เออเคยได้เคยดื่มน้ำพอนั่นน่ะ เออได้แล้วกลับไปท่าเยอะท่ายานหลงตัวเองใช้เงินว่าเป็นพันโนดอืมเรียนเกินตัวน้ำบัวเข้าร่งนั่นน่ะเออเรียนไปเรียนป้ามาละเหมือเมื่อเริ่ม
ครับปู่
เมื่อแล้วก็มาปล่อยมาแข่งพอนะว่าไปทั่วคือเพื่อเดิมอืม เออว่าไปทั่วคือพ่อได้เงินแล้วเริ่ม
ครับปู่
นั่นน่ะผู้จังทางเขาได้บ่หลังบ่รู้ไว้เขาได้บ่ถือหวยหรือจักคือ มันก็เป็นไปถ้าอย่างนี้ล่ะ เออหารังเครือบ้านเมืองเขาได้ได้โรคประชาเด็กผู้ตาประชาเด็กอื้อหอมหวน <laughs> ว่าจังคือละเริ่ม
ครับปู่
จังมันกูว่าเครือหลายว่าค่ะ ห้างถึงมือกับมือโลดว่าค่ะ ลูกมันกับบักเอือนั่นละว่าค่ะ โอ้จะถึงว่ากับขายปืนใกล้นั่นนะว่ากันนี่เขาว่าขวานน่ะเรื่อง
ครับปู่
ขายปืนขายขายลูกคืนพงราถึงอีวันว่าค่ะ เอออีวันดากเงี้ยกับลูกอีน่านั่นอีจับมาได้ อีน่าคือโกโก้น่ะนะบูบูน่ะนะว่าค่ะเขาว่า เออใช่บ้านนั่นละแม่มันหนาบุกคือตาย เออแม่อีวันว่าค่ะ ว่าเขาใช้บ้านเดียวกันนั่นละเรื่องเราร้ายเออเดี๋ยวจะเห็นว่าใช้ช่องใช้หยองเด้อเดี๋ยวนี้ด้วยน้องยาว่าใช่ว่าเนี่ย
เออ
มันยังขั้นบอกพ่อเขาว่าจะถูกเอ้า พ่อเราชอบใช้เรียไปฟังบ่แม่นเด้อพ่อ คือเราไปน้ำอึ้งนั่งน่ะว่ามันทุ่มหนึ่งทุ่มเบาหยังกันพ่อไปพ่อคนกันได้เรื่อง
เออ ครับผม
โอ้ เราไม่ทุกโมงทุกแก่ก็เรายืมเบาขวานข้อนั่นน่ะ
ครับปู่
ปะโถว่ามันเป็นแค่ไพ่บานนี่เป็นเขาแค่บานอื่นไปแล้ว ก็ภาพพ่อไปหลายหม่องแล้วพ่อไปหลายหม่องแล้วเรื่อง
ครับปู่
บ้านยืมก็เบาขวานตัว
ไป
เออบ้านอีนั่นแตงโมนะแม่บ้านเบาผัวผัวซื่อๆนะแม่
ครับ บ่ว่าไงล่ะปู่
ถู บ่อื่นอ่องรู้ถู ก็คือมันถูกขึ้นอย่างนี้ มันมันคือเราพ่วงแต่ว่าแตงโมมาขายขางวัดนี่นะ หัวมันไปนอกก็คือว่า ไปกับว่าห้างว่ามือร้อง ว่าค่ะ เอาแบบนี้รั่นนะ เออกูจักเขาชื่อไหมเรื่อง เพราะว่าเอาไม่รั่นเนาะ ใจคือมึงรั่น มันเยี่ยมบ่งู ไปร้ายปีไปกับเป็นมือคือกัน เมื่อว่าฉัน หาเงินใช้หนี้ก็คือตาย อึ้งนั่งแตงโมมากก็ดึกดึกคุณว่าฉันอื้อออกนะอื้อออกนะ ว่าฉันว่าอื้อออกเขา เขาก็ว่าอื้อแตงโมเลยเขาว่าอื้อออก แต่คือกระทุกหนักคือคือตายหรอกเออกลับมาคู่น่ะนะมาขายลูกค้าทางนาเรือนา วิ่งเขาโพดขายแต่คือว่าแต่ฟังได้คือบากูเข้าไปชื่อ วิ่งเขาก็ถูกว่าแต่ ถ้ารักอันห้องใหม่ว่าการเรียกว่า โอ้กูว่าคือว่าสิป่านนี่ เออขายของลูกขางข้างกูถึงว่าคู่มึงจำได้ว่าอีดำดำมัน อีอ้วนๆนั่นละว่าข้าง นายเลยก็คือ โอ้กูเห็นกับเขาเขาพวกขายว่าข้าง กูเพิ่งนึกว่าฝันว่าจะถึงแม่คู่ว่าข้าง เขาระดวงดีเนาะเขาหาถึงถือทางว่า
อันนี้ลูกก็ได้ยิน
ว่าว่ากันขันเรื่อง หากินถือทางว่าขันเรื่อง
ครับปู่
หันว่าบอกนี่นั่นน่ะนะไปนอกกับว่าหาว่ามี กลับมาน่ะนี่ก็บ่เหมือนว่ากันว่าฝันเรื่องมันแหม
ครับปู่
เออบัดมือนี่รู้มาเบิ่งดูมาเบิ่งอีออกมาบอกนี่ร่างอยู่ มันไปด้วยมาจะทางไหนเหอว่า เราทางมึงว่าไปวัดไหนเหอ เออว่าไปวัดไหนเหอถูว่าค่ะก็คือคือ เออช่วงร้องกับมือใครหมายว่าค่ะ โอ้ดวงคนบ่คือกันเนาะกูเห็นแต่มันขายบักโม่เน่าก็คือว่าค่ะ ก็คือว่าเคยไปคือบักโม่บ่แดงมันก็ว่าแดง เขาว่าให้บักนี้ งอกขาย กูว่าพาเบิ่ง ขาวไปแรงอยู่ว่า ขายก็ขายแพง บักโม่ ด้วยละเก่าเทียบบาทว่าค่ะ เออบักบักนี่นั่น ขายมาละเก่าเทียบแดงหมดว่าค่ะ แม่ถึงแม่หบานแดงหมดอื่นแดงขาว
เห็นแต่เขา
โอ้ยเออเพราะเขาเบาขวัญค่ะ ป้านั่นบ่ยืม ป้านั่นบ่แต่
ค่ะปู่
โอ้ยไปทั้งพื้นก็เบาขวัญทั้งพื้นไปทั้งไปที่นั่งก็กอยบ่า แต่คือบักเอกบักเอกแล้วอีวันไปเช่าบ้านทุกขางข้างกูจำได้ ขายก๋วยเตี๋ยวในร้านแต่ว่าเข้มเข้ม เขาว่าน่ะ เป็นห้องหนึ่งว่าค่ะ ไอ้คือมายืมขอน้ำรักว่าค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาได้ยืมเขา บอกเพื่อนให้เขาก็ได้หรือเขาถือว่าให้ยืมว่าค่ะ น้องกูว่าว่าค่ะ อีวันน่ะมันมักน้องว่าค่ะ หัวมันเฮียคักให้เขาว่าอันคือด้วยเธอเสียว่ากันทกเงินให้เขาชื่อ ว่าคือเรื่องเอาช่วงบ้านเนาะ ป้า คือบักเชื่อ มันเป็นจังซั่นคือบักเชื่อ เขางอกตกเงินให้เขามา แต่ว่าแม่มันหนาพูดบุญแม่อีวัน อีคิวโกง หนักเข่งเข่งวันตายก็โดนว่าไม่ใช่แบบจีบหรอกหนาบูดตายเลยนะหนักก็น้ำหลานดู แต่ผู้ใดไปเอาเด้อว่าขันเขาว่าน่ะลืม
ครับ
เออแต่งอกไปก็คือนั่นละเออเห็นเขาห้างเขาไม่ก็ได้ทักทายว่าไปคนนี้ เออว่าขวาคนน่ะลืม
ครับปู่
โอ้เป็นไรคือเราคนเนาะ
แม่นจ้ะปู่
เออคือยังไม่คู่ก็คือกับนาเลยนาดำอืมบ่คือว่าคือหากินคือทางว่าใช่ไหม โอ้ยจะเอาหนังมาบอกหากินคือทางว่าใช่เรื่อง คือข้าอธิบายแล้วเรื่อง
ครับ
เอาเป็นเจ้าคือกับหากินคือทางหรือเปล่า คือบ่พากันหาเฮือกัน ขั้นมาคู่หากินคือทางพากันมานั่งสวด
เอามาให้มึง
แม่ว่าเรื่อง
ครับปู่
เฮ็ดให้มันได้ถางว่าถางว่าทำไม ให้มันได้ถางเฮี้ยนถางข้างทำไมเฮ็ดให้มันได้ถือรถถือราทำไม ขั้นว่าหากินคือทาง ว่าทางว่าว่าทางว่าก็เรื่อง เอออันนี้ก็สมควรน้อมใจได้ไหม เอออันนี้ถือว่าบุญเขาบุญเก้าบุญไม่เคยใช้สมทางบุญมา บางบางว่าถึงมาทับผมกันอือคนเฮาถึงทุกข์เราจะมาถึงทุกข์นะลูกอืมแม่งบ่ลืม
ครับปู่
ขั้นบ่ทุกข์คักๆกะบ่ถึงทุกข์คักๆคือกัน เออเพราะฉะนั้นอย่าโจมตีกันอย่าว่ากัน ไม่โลภขามได้คนโลภขามบ่ได้เด้อลูกจำไว้เด้อทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บุญบารมีเคยสะสมสร้างบุญมาแล้วก็อยู่ที่จิตแล้วก็อยู่ที่ใจ ใครทำอะไรวะคนนั้นก็ต้องได้รับเอา ทำดีก็ต้องได้รับผลดีทำชั่วก็ต้องได้รับผลชั่วตอบแทนไม่นานเกินรอ จะเห็นภายในชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้า ลูกร้านได้ร่วมกินร่วมทานน้อมรับขึ้นมาคู่พาคือพาค่ะ ถ้าอ่อนว่ากันอยากคือกับค่ะ เขาก็ได้เริ่ม
ครับปู่
แต่ว่าผู้อิจฉาตาร้อนโอ้ยมือก็ตามดอกกูบ่เงือกดอก คนรวยแล้วมันตายง่ายกว่าว่าข้างว่ากูบ่อยากรวยดอกว่าข้าง ช่วงตายถูกแหงงานก็หนึ่งแล้วลืมเด้อ
ครับปู่
ใครถึงตายก็ให้ตายรวยเนาะเนาะ
ครับ
เออมันจะถึงมีเงินเรื่องคนอืมบ่ว่าไปถึงอึดถึงอยากหรือ มันเป็นจังซั่น เอออย่าไปอื้อค้าตาร้อนกันลูกอืมพ่อแก่นี่คือคือตัวเองไม่รู้พ่อแก่นี่คือคือเจ้าของคือเจ้าของกลางจะไปคืออิหยังมากมาย เออบุญเฮาบ่มีเฮาหมดบุญ เฮาหมดบุญเก่าเฮาบ่เคยสร้างค้าสมบุญใหม่มันก็บ่ได้หรือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยบุญบารมีว่ามันหากินถือทางเด้อลูกเด้อ คำว่าหากินนี่คือทำมาหากินคือคือการเฮ็ดงาน โอ้เขาขาดถือทางเนาะจังคือจังแม่นนี่ อันว่านางบอกคือพอมันว่ามันหากินถือทางเด้อลูก มันเป็นบุญบารมีของเพิ่นเด้อ เออคือเคยสร้างพระสมบุญมาหรือจังได้พาคนถือคนทาง คันว่าหากินถือทางบอกถือถือว่านางคือคือพอทำไมถึงมือคนเอาเงินไปถวายบ่ได้ลูก มีเงินบ่เอาไปถางว่าถางว่าได้บ่มันมีเงินถือร้านร้อยร้านแต่ว่าถึงผู้ใดไปพ่อไปถางคักป่านนี้นะ อันนี้ลูกร้านพอใจบุญทุกผู้ทุกคน ได้รวมคือได้รวมค่ะมือหน่อยมือร้ายได้รวมกันค่ะ ถือว่าเป็นบุญบารมีอันยิ่งใหญ่นะลูกเนาะ
ครับปู่
เออหาที่เปรียบปานไม่ได้ เพราะฉะนั้นอืมให้ตั้งใจตั้งมกตั้งใจคือตั้งมกตั้งใจค่ะ มันจำจะทำเองนะลูกเด้ออันนี้ของใครเอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วด้วย
ครับปู่
เออร้ายปูร้ายข้องร้ายคือเสียงเรื่องหน้ามาพอคืออวยพ่อไห้แล้วลูกเด้อ ให้มือถกมือรับมือถกมือม้างทุกผู้ทุกคนให้รำให้รวยขอให้สุขภาพแข็งแรงหึงหึงแล้วก็รวยไปตลอดนะลูกนะอืมมาของใครอื่น เออ อันนี้ นายปณพลจีนเจือพร้อมจางสมพรจีนเจือ พร้อมบุตรธิดาเนาะลูกเนาะอารวมบุญมาหนึ่งพันบาทพร้อมกับให้ตื้อรวมเป็นพันห้าอ่าให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหวานพร้อมกับ นายถวายหรือว่า นางถวายเขียนว่าคุณเนาะอืมถวายพงรักพร้อมครอบครัวเออถวายหาพันบาทคือพอคือเป็นต้ม
ครับปู่
ต้มบักขามถวายคือพอให้เมื่อคู่น้ำให้ดื่มน้ำว่ากันร่วมเป็นห้าพันสี่ร้อยบาทนะลูกเนาะ
ครับปู่
อ่าขอให้ถวายมือถูกมือราบมือถูกมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหนึ่งหนึ่งแล้วก็รวยๆพ่อรับให้แล้วนะลูกนะ
สาธุ
อ่ารับให้แล้ว ออกเก้าเกตบอกว่าเก้าเกต ออกเก้าเกตก็ถือก็ว่าเออ
ออกอีหลีปู่
มันมันเก่งก็คือแล้วเนาะเด็กมันหุบฟังความพอ
ครับปู่
มันเปิดจะได้ซื้อมันเปิดจะได้ตัวบักขามคือ
เจ็
อืมคืองั้นก็คือคำว่าดีแล้วบอกเชื่ออือลูกหลายๆก็ห้ามบอก
ผู้บอกแดง
ก็เปิดมันใจก็กับของแล้วทอง
อืม
เรื่องกับของคาเผื่อว่าเป็นตัวเป็นก้อนข้างพ่อบอกตัวของตัวทุกผูกรัดไว้ดอกปัดว่า เออมันกล่าวน้ำลงเหลงมันมึงงั้นมันมึงเป็นขึ้นเป็นอ่าน อันนี้นางนึกทองมากทองมากเออร่วมข้างเดนรกสวรรค์สองพันบาทนะลูกเนาะเออขอให้นางนึกทองมากให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกข่าวพลังหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอ่ะรู้สึกมือแห้งลูกรู้สึกมือแห้ง แต่คือเกิดขังก็คือได้ยืมเอ้ย
ครับปู่
เงินไร้น่องท่องก็ได้มาของยืนนั่งดูคือคือคนกับมาหากับยืม
ครับปู่
บ่ได้ไปเคาะกระเวียงหาบ่ได้ตรวจบ่ได้กันคือหยังหรอกอืม ก็ด้วยใจแค่แค่ค่าลูกร้านเคยได้นั่นนั่นน่ะเขาก็เฮ็ดน้องยืมเนาะอืม
ครับปู่
นางอุบล พันนมาอืมถวายสามพันบาทขอรวมข้างพร้อมครอบครัวเด้อพอเด้อ เออขอให้ครอบครัวเออนางอุบลมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตาเด้อลูกเด้ออ่ะกระเรื่องกระเรื่อง มาบ่ะ เอฟคือผ่านทางช่องแตงโมว่ะ
ไอครับผม
นางสาวราวันขอสะสมทางบุญนางไอ้เกินผู้ใดว่าแตงโมเขาเขียนว่าไอ้เขาเขียนว่าแตงโม ว่ามันอีอ่องเลย อันนี้อีไอ้ คือคืออีไอ้หนาบูตัวแบบยิ้มมันนะ เห็นว่าไปโรงเรียนน่ะว่าเยี่ยมจักเทื่อ บ่เคยถามคนหนาบูบูลูกอีแตงโมน่ะนะ บ่เอาน้ำข้นเลยทุกหนาบูก็จะตาย เขาบอกควรน่ะ
ครับ
ครับปู่
เขาเป็นงั้นกับว่างานน้ำหนาเขา อ่าขอให้นอโสราวันมือโขกมือราบมือโขกมือหมันนะลูกเด้ออายุวันนะสุขภาพพลังหึงหึงแล้วก็รวยๆขั้นบว่าให้คนมันสิตายบ่รู้ แม่นี่ก็คือพ่องานก็ได้ เป็นยังคือเว่าพ่อเว่าเออบ่กันข้างเว่าบ่ เออจับหัวเว้าเรื่องผู้นั้นผู้หนึ่งบ่พากันมือเหยียบมืองานเนาะ มือเวลาว่างเกินไปเนาะคน เออนั่งโทษคนนี้ไปละ เออเอฟคือผ่านทางช่องแตงโมพารวยเออร้ายปู่ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องน้ำแล้วลูกเด้อ ขอให้ลูกให้ร้านมือโฉกมือดาบมือโฉกมือไม้คือปู่ทุกคนร่ำรวยหามืออยู่ได้จะเรื่องจะเรื่องลูกมา เออนางปัทมาวารตีกับนายกบเอกเนาะเออถวายชักทุ่งทางบุญไปเรื่อยๆได้โพสของรอยได้ว่าใช้ที่คู่มือว่ากระไดรู้หรอกอืมอ่ะพอสั่งชักทุ่งบุญไปเด้อเด้ออ่ะถูกมารำรวยเด้ออีนางปัทมาครับลูกชายหลานพ่อ นายกบหรือว่านายเขียนบอกเออ